ผู้ชายแค่มีสิ่งนี้ผู้หญิงก็จะถูกดึงดูดโดยอัตโนมัติ ผมบอกตรงๆนะครับ พวกพี่ผู้ชายหลายคนพออายุ 50 60 ก็มักจะรู้สึกไม่มั่นใจคิดว่าตัวเองหมดสภาพแล้วพุงก็ยื่นผมก็หงอกเรื่องนั้นก็ไม่คึกคักเหมือนตอนหนุ่มๆเลยสรุปไปเองว่าเมียคงเบื่อแล้วและคงไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ผิดถนัดครับเชื่อผมสิผู้หญิงนะไม่ว่าจะอายุ 20 30 หรือ 50 60 พวกเธอก็ยังมีความรู้สึกอยู่เสมอแค่ต่างกันตรงที่ตอนสาวๆพวกเธอชอบผู้ชายหน้าตาดีแต่พอถึงวัยนี้พวกเธอชอบผู้ชายที่ทำให้พวกเธอรู้สึกสบายใจแค่พวกพี่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นได้พวกเธอจะไม่ใช่แค่รักแต่ยังเป็นฝ่ายเข้าหาเองด้วยซ้ำผมพูดถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มตาสว่างแล้วแต่แค่ตาสว่างยังไม่พอ ต้องรู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อจุดประกายความปรารถนาในตัวผู้หญิงข้างกายและไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะรู้เรื่องนี้บางคนบอกว่าต้องมีเงินก็ไม่เชิงบางคนบอกว่าต้องแข็งแรงต้องดุดันเหมือนตอนหนุ่มๆก็ไม่ใช่อีกมันมีอยู่แค่สิ่งเดียวเท่านั้น ใครรักษาตรงนั้นไว้ได้เมียจะมองเราด้วยสายตาที่ต่างไปทันทีทั้งเกรงใจและรักและพอตกกลางคืนยังขึ้นเตียงก่อนเราเองด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่ว่านั้นคืออะไรผมจะบอกตรงนี้เลยครับแต่ก่อนจะลงลึกไปกว่านี้ใครที่อยากฟังผมแบ่งปันเรื่องราวชีวิตคู่ที่ใช้ได้จริงผมจะพูดในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่มีคำพูดสวยหรูก็อย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟ ที่นี่ผมจะพูดเรื่องผู้ชายชายที่ผู้ชายฟังเข้าใจไม่มีปรัชญาซับซ้อนไม่มีคำพูดสวยหรูที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมจริงไหมครับ มาเข้าเรื่องหลักกันเลยครับอยากให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายปรารถนาเราแค่รักษา3สิ่งนี้ไว้ได้เท่านั้น 1. รักษาความสงบเมื่อภรรยาโมโห ผมบอกตรงๆผู้ชายเหนือกว่ากันไม่ใช่ที่เสียงดังหรือหูแข็งแต่เหนือกว่ากันตรงที่ตอนภรรยากำลังโกรธเราสามารถรักษาความสงบไว้ได้หรือไม่ ผู้หญิงบางทีพวกเขาไม่ต้องการเหตุผลพวกเขาแค่ต้องการระบายออกมาบ้างเพื่อให้ใจเย็นลงถ้าตอนนั้นพวกพี่เถียงเสียงดังพูดจาตอบโต้ก็แพ้ตั้งแต่ยกแรกแล้วแต่ถ้าพี่ยังคงนั่งฟังจนจบแล้วตอบกลับเบาๆว่าผมฟังอยู่ค่อยๆเล่ามานะพวกเธอก็จะใจเย็นลงทันทีจริงไหมครับหลายครั้งแค่เราพูดเบาๆทุกอย่างก็สงบ แต่ถ้าเราพูดเสียงดังทั้งสองฝ่ายก็จะร้อนยิ่งพูดก็ยิ่งผิดพอพูดไปนานๆก็ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไรผู้หญิงพวกเขาไม่ได้เกลียดเราหรอกครับพวกเขาแค่กลัวความรู้สึกที่ต้องอยู่ใกล้ผู้ชายที่เหมือนระเบิดที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ดังนั้นใครที่ทำสิ่งนี้ได้คือตอนที่เธอร้อนเราเย็นก็ถือว่าพี่มีอำนาจในตัวโดยไม่จำเป็นต้องเสียงดังแต่ก็ยังทำให้คนเกรงใจ ผมบอก และผู้หญิงไม่ว่าจะวัยไหนก็ชอบผู้ชายที่มีมาดซึ่งมาดในวัยนี้อยู่ที่สมองไม่ใช่ที่กำปั้นการรักษาความสงบไม่ใช่การเก็บกดการเก็บกดคือเงียบแต่ในใจเดือดส่วนนี้คือเราเข้าใจเรื่องเราเลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดสิ่งนี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงยาก แต่ยากไม่ได้หมายความว่าฝึกไม่ได้อยากฝึกเหรอครับง่ายๆเลยทุกครั้งที่ภรรยาเริ่มอารมณ์ขึ้นเราอย่าเพิ่งตอบโต้ทันทีนับในใจ1 2 3แล้วค่อยพูดแม้แต่ไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่ถอนหายใจเบาๆก็พอแล้วแค่นั้นเองแต่มันกลับเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้หญิงจะเชื่อใจผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ได้โดยอัตโนมัติและเมื่อเชื่อแล้วพวกเธอก็จะเปิดใจง่ายขึ้น และเมื่อเปิดใจแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนั่นคือสัญญาณที่1ส่วนอีก2ข้อถัดไปแต่ละข้อก็มีค่าเหมือนทองคำ 2.
พูดน้อยแต่เข้าถึงใจไม่พูดมากแต่หลงประเด็น พวกเราผู้ชายมาถึงวัยนี้แล้วไม่จำเป็นต้องพูดจาไพเราะไม่จำเป็นต้องพูดคำหวานเหมือนน้ำผึ้งแค่พูดให้ตรงจุดในเวลาที่เหมาะสมผู้หญิงก็จะจำไปตลอด หลายคนบ่นว่าผมอยู่กับเมียมาหลายสิบปีแล้วจะมีอะไรต้องพูดอีกผิดนะครับผู้หญิงไม่ใช่ลำโพงที่เราจะเปิดแล้วมันจะเล่นเพลงเองพวกเธอเหมือนต้นไม้ที่ไม่รดน้ำไม่ดูแลก็จะเหี่ยวเฉาไปเองแต่ดูแลแบบไหนไม่ใช่ทุกวันต้องบอกว่าพี่รักนะฟังแล้วเชยมากสิ่งที่พวกเขาต้องการคือประโยคที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้รับการมองเห็น เช่นตอนเช้าเธอทำอาหารเช้าเราไม่จำเป็นต้องชมว่าอร่อยมากเลยที่รักฟังแล้วเหมือนพูดไปงั้นๆแค่พูดว่าวันนี้กินอันนี้แล้วรู้สึกสดชื่นจังเลยตรงใจพี่จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วหรือตอนกลางคืนแทนที่จะแอบขึ้นเตียงไปนอนเลยลองหันไปกระซิบเบาๆว่าขยับมาใกล้ๆหน่อยสิหนาวจังเลยเชื่อผมเถอะ รับรองว่าเธอจะรู้ นึกอบอุ่นตั้งแต่ภายนอกไปจนถึงภายในใจผู้หญิงไม่ว่าจะวัยไหนก็ชอบอ้อนเพียงแต่พวกเขากำลังรอว่าเราจะเริ่มพูดก่อนหรือไม่พูดน้อยๆนะครับผู้ชายพูดมากเกินไปจะกลายเป็นคนหล่อแหละพูดพอประมาณแต่ทุกคำพูดต้องมีน้ำหนักเหมือนโยนสมอลงไปในความรู้สึกของอีกฝ่ายผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้พวกพี่ไปหัดพูดประโยคแบบซีรีส์เกาหลีนะครับ ไม่ต้องแต่งเติมแค่ใช้ความเป็นตัวเองพูดเช่นคนภาคใต้ก็ไม่ต้องห่วงนะมีพี่อยู่ตรงนี้แล้วคนภาคเหนือก็ผมจัดการให้แล้วไม่ต้องคิดมากคนภาคกลางก็แค่อืมมและลูบไหล่เบาๆก็เป็นคำพูดแล้วเข้าใจไหมครับไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นที่ทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวแต่เป็นความรู้สึกของการได้รับการปกป้องจากคำพูดนั้น และเมื่อทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวแล้วเรื่องต่อไปพวกพี่ก็คงรู้เองแล้วครับ ตอนนั้นเราไม่ต้องเป็นฝ่ายเริ่มพวกเธอก็จะขยับเข้ามาใกล้เราเองนั่นคือสัญญาณที่สองฟังดูเบาๆแต่มีอานุภาพ มากและตอนนี้ถึงสัญญาณที่3สิ่งนี้สำคัญที่สุดถ้า2ข้อบนเป็นกุญแจสิ่งที่3นี้คือประตู ถ้าไม่มีสิ่งนี้ความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็ไร้ประโยชน์อยากให้ผมพูดต่อไหมครับนั่งให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะมาถึงช่วงนี้จะเริ่มเข้าสู่ส่วนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วสัญญาณที่3ยังคงมีชีวิตชีวาในแบบฉลาดๆของผู้ชายที่มีประสบการณ์ผมบอกตรงๆเลย หนึ่งในเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงหมดความรู้สึกกับสามีคืออะไรไม่ใช่เพราะเราแก่ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เป็นเพราะเราปล่อยวางปล่อยปละละเลยสมัยก่อนพวกพี่อาจจะเป็นหนุ่มฉกรรจ์กอดภรรยาทีเดียวก็อ่อนระทวยไปเลย ส่วนตอนนี้พุงยื่นนิดหน่อยขาอ่อนแรงหน่อยขึ้นบันไดก็หอบแล้วผู้ชายหลายคนก็เลยรู้สึกเสียใจน้อยใจคิดว่าคงหมดเวลาแล้วล่ะคิดแบบนี้คือจบเลย ผู้หญิงพวกเขาไม่ได้เกลียดผู้ชายที่อ่อนแอพวกเขาแค่กลัวผู้ชายที่หมดความตั้งใจที่จะใกล้ชิดถ้าเรายังคงรักชีวะ ตีรักการใช้ชีวิตแม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิมแล้วพวกเขาก็ยังคงรู้สึกว่าเราน่าดึงดูดแต่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องกระโดดเข้าใส่ทุกวันไม่ใช่ครับ ความน่าดึงดูดในวัยนี้อยู่ที่วิธีการเข้าหาของเราไม่ต้องรีบร้อนแต่ต้องช้าๆและมั่นคงผมแนะนำนะ ตอนกลางวันก็ใช้ชีวิตปกติแต่ตอนกลางคืนก่อนนอนอย่าหันหลังให้กันหันไปวางมือบนเอวเธอเบาๆไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปล่อยไว้อย่างนั้นผู้หญิงฉลาดมากแค่สัมผัสแค่นั้นพวกเธอก็เข้าใจทันทีว่าอ๋อเขายังต้องการเราอยู่นี่นาสิ่งที่เจ๋งคืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อผู้ชายแสดงออกว่าต้องการแต่ไม่รีบร้อนผู้หญิงต่างหากที่จะเป็นฝ่ายรุกเข้าหาเองเชื่อผมเถอะ ผู้ชายที่รีบร้อนผู้หญิงจะถอยหนีแต่ผู้ชายที่รู้จักกระตุ้นแต่ไม่บังคับผู้หญิงกลับจะเร่าร้อนขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอีกเรื่องหนึ่งฟังแล้วตลกแต่จริงคืออย่าปล่อยให้ร่างกายมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ต้องฉีดน้ำหอมหรูๆแค่อาบน้ำให้สะอาดกลิ่นสบู่หอมๆก็พอแล้วในวัยนี้กลิ่นของความสะอาดน่าดึงดูดกว่าน้ำหอมทุกชนิดมีคนถามว่าผมแก่แล้วจะมีอะไรน่าดึงดูดอีกล่ะผมบอกเลยว่าความน่าดึงดูดในวัยนี้ไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อแต่อยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่วิธีที่เรากอดภรรยาวิธีที่เรามองภรรยาวิธีที่เราลูบผมเธอตอนเธอซบไหล่ เรา นั่นแหละครับ3สัญญาณที่ฟังดูเรียบง่ายแค่นี้เองสงบรู้จักพูดคำที่ใช่และยังคงมีชีวิตชีวาในแบบผู้ชายใครที่ทำ3สิ่งนี้ได้ผู้หญิงไม่ว่าจะวัยไหนก็จะโอนเอียงมาทางเราเองและถ้าพวกพี่อยากให้ผมบอกวิธีฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ชายวัยกลางคนไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องเข้ายิมแค่ด้วยนิสัยเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน และพวกพี่นั่งนิ่งๆนะผมจะบอกเลยอยากรักษาสมรรถภาพผู้ชายในวัยนี้ไม่ใช่ไปหายาบำรุงไม่ใช่บังคับตัวเองให้วิ่งวันละ5 กิโลเมตรพวกนั้นถ้าทำไม่สม่ำเสมอก็จะได้ผลตรงกันข้ามส่วนที่ผมจะบอกต่อไปนี้ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือแต่ถ้าทำสม่ำเสมอจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนิสัยที่1ดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ดื่มในเวลาที่เหมาะสม ฟังดูง่ายแต่สำคัญมากผู้ชายหลายคนคุ้นเคยกับการดื่มน้ำเมื่อกระหายซึ่งผิดร่างกายขาดน้ำเลือดจะไหลเวียนไม่ดีและเมื่อเลือดไหลเวียนไม่ดีตรงนั้นก็จะตอบสนองช้าทันทีวิธีที่ถูกต้องคือตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่น1แก้วตอนบ่ายประมาณ 3-4 โมงเย็นดื่มอีก1แก้วทำสม่ำเสมอแค่นี้1สัปดาห์ก็จะเห็นความแตกต่างผิวจะเปล่งปลั่งขึ้น ร่างกายจะสดชื่นขึ้นกลางคืนนอนข้างภรรยาก็จะรู้สึกต้องการมากขึ้นนิสัยที่2นวดใต้สะดือ1นาทีก่อนนอน ผมไม่ได้พูดเกินจริงแค่เอามือวางบนส่วนใต้สะดือบริเวณหน้าท้องส่วนล่างแล้วนวดเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา60รอบทำไปพร้อมกับหายใจสม่ำเสมอประโยชน์คือกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณอวัยวะเพศผู้ชายที่มักจะตอบสนองช้าเป็นเพราะเลือดไปเลี้ยงไม่พอทำวิธีนี้สักพักทุกอย่างก็จะกลับมาคล่องตัวเองนิสัยที่3เวลายืนขึ้นนั่งลงอย่าเท้าแขน อันนี้ฟังดูตลกแต่เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากทุกครั้งที่นั่งลงบนเก้าอี้หรือลุกขึ้นห้ามเท้าแขนบนเข่าหรือเก้าอี้เด็ดขาดฝึกให้ต้นขาและก้นยกตัวขึ้นเองทำแบบนี้ 5-10 ครั้งต่อวันก็พอแล้วที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนล่าง และพวกพี่ก็รู้ดีว่ากล้ามเนื้อต้นขาที่แข็งแรงระบบของผู้ชายก็จะทำงานได้ดีนิสัยที่ 4 สัมผัสภรรยาทุกวันแม้เพียง2วินาที ผมบอกตรงๆสมรรถภาพผู้ชายไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งที่ทำได้แต่อยู่ที่เรายังกล้าแสดงความปรารถนาหรือไม่อย่าปล่อย ให้ร่างกายลืมความรู้สึกใกล้ชิดทุกวันต้องสัมผัสผู้หญิงของเราหนึ่งครั้งไม่จำเป็นต้องเอะ เดินผ่านก็บีบไหล่จับมือตอนดูทีวีหรือแค่ลูบหลังเบาๆร่างกายมนุษย์มีความทรงจำสัมผัสบ่อยๆร่างกายก็จะตอบสนองเองสัมผัสน้อยๆนานเข้าร่างกายก็จะปิดการทำงานไปเองพวกพี่เห็นไหมครับไม่ต้องออกกำลังกายที่ซับซ้อนไม่ต้องใช้ยาสมุนไพรยาจีนแค่4นิสัยเล็กๆแบบนี้แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ1เดือนร่างกายก็จะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ภรรยาจะมองด้วยสายตาที่ต่างไปทันทีและถ้าพวกพี่ต้องการผมจะบอกเคล็ดลับพิเศษที่เรียกว่าการ warm up ก่อนเริ่มเกมสำหรับผู้ชายอายุ 50 ขึ้นไปโดยเฉพาะทำตามวิธีนี้รับรองว่าไม่ตื่นตระหนกไม่หมดแรงและยังคงรักษาจังหวะได้เหมือนตอนหนุ่มๆการ warm up ก่อนเริ่มเกมสำหรับผู้ชายหลังอายุ 50 โดยเฉพาะ ผมบอกตรงๆผู้ชายหลายคนพอถึงเวลาเข้าเรื่องก็รีบร้อนเกินไปแค่กอดจูบได้2 ครั้งก็อยากจะพุ่งเข้าใส่แล้วตอน หนุ่มๆก็ยังพอได้แต่ตอนนี้ถ้าทำแบบนั้นคือเราเผาผลาญพลังงานทั้งหมดภายใน 30 วินาทีแรกพอถึงเวลาที่ต้องการก็หมดแรงหมดอารมณ์ไปซะก่อนอยากรักษาจังหวะไปจนจบต้อง warm up เบาๆก่อนเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้นาน อยากให้วิ่งดีก็ต้องสตาร์ทเครื่องให้ร้อนก่อนแล้วค่อยเข้าเกียร์ใหญ่วิธีการทำแบบนี้ฟังดีๆนะครับขั้นตอนที่ 1หายใจให้ถูกจังหวะก่อนที่จะสัมผัสกันอย่าเพิ่งนอนใกล้กันแค่วางมือบนหน้าท้องหายใจเข้าให้ท้องพองออกหายใจออกให้ท้องยุบลงทำ10 ครั้งทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะจังหวะการหายใจที่มั่นคงจะทำให้หัวใจเต้นมั่นคงและเมื่อหัวใจเต้นมั่นคงตรงนั้นก็จะรักษาสมรรถภาพได้นาน ผู้ชายหลายคนหายใจถี่เพราะตื่นเต้นและเมื่อตื่นเต้นร่างกายก็จะเข้าใจผิดว่าตื่นตระหนกซึ่งนำไปสู่การหมดสภาพขั้นตอนที่ 2กระตุ้นอารมณ์ด้วยผิวหนังไม่ใช่ด้วยกำลังผมจะบอกเคล็ดลับนี้อย่าเพิ่งพุ่งเข้าใส่บริเวณที่อ่อนไหวแค่วางมือที่สีข้างลูบเบาๆจากเอวขึ้นไปถึงไหล่แล้วกลับลงมาผิวหนังเป็นที่ที่มีเส้นประสาทมากที่สุดการกระตุ้นผิวหนังก่อนคือการกระตุ้นทั้งร่างกาย เมื่อผู้หญิงเร่าร้อนจากภายนอกเข้าสู่ภายในแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังภายในมากเกินไปขั้นตอนที่ 3พูดคำขออนุญาตที่นุ่มนวลฟังคำว่าขออนุญาตเหมือนอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วคือสุดยอดผู้ชายที่สุภาพไม่จำเป็นต้องถามเหมือนเด็กๆว่าพี่ทำได้ไหมไม่ต้องพูดแบบผู้ชายมีประสบการณ์ว่าให้พี่เข้าไปนะพี่คิดถึงเธอมากแล้วพูดว่าจะรบกวนเอ พอได้ไหมคันนี้ทั้งดูเป็นชายทั้งให้เกียรติและกระแทกใจตรงๆเชื่อผมเถอะ ผู้หญิงได้ยินแบบนั้นก็จะเปิดประตูเองไม่ใช่การขอแต่เป็นการเชิญขั้นตอนที่ 4เมื่อเข้าไปแล้วก็ยังต้องรักษาจังหวะการหายใจกดทองคือหายใจสม่ำเสมอก็จะไปได้สม่ำเสมออย่ากลั้นหายใจอย่าเกร็งตัวแค่เบามั่นคงช้าๆแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นตามการตอบสนองของเธอในวัยนี้ชนะด้วยน้ำเลี้ยงไม่ใช่ด้วยพายุฟังดูอธิบายยาวแต่ถ้าทำจนชินแล้วก็ใช้เวลาแค่1 นาที แต่1 นาทีของการเตรียมตัวนี้แลกมาด้วย10 นาทีที่เต็มไปด้วยความสุขในภายหลังและที่สำคัญที่สุดมันช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกว่าพวกเขาไม่เพียงแค่ถูกสัมผัสแต่ยังได้รับการทนุถนอมและผู้ชายคนไหนที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมในเรื่องนั้นรับรองว่าพวกเธอจะตอบสนองกลับมาด้วยหัวใจทั้งหมดนั่นแหละครับผมบอกหมดแล้วจะทำหรือไม่ก็แล้วแต่พวกพี่นะครับ